ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน กรุงปักกิ่ง ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐประชาชนจีน ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพร และความปรารถนาดีด้วยใจจริง เพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์ และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดี ทั้งเพื่อสันติสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวจีน มิตรภาพอันใกล้ชิดที่มีมาแต่โบราณระหว่างไทยกับจีนนั้น หยั่งรากลึกด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจ ความโอบอ้อมอารีต่อกัน และปณิธานร่วมกัน ได้รับการสร้างเสริมให้แน่นแฟ้นตลอดมา โดยเฉพาะความสำเร็จอันเกิดจากการแลกเปลี่ยนการเยือนในระดับผู้นำ ดังกรณีการเยือนประเทศไทยของท่านประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้ประสบความสำเร็จในการยกระดับความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านมาเป็นอย่างดี การเฉลิมฉลองวาระความสัมพันธ์ทางการทูตครบ ห้าสิบ ปีในปีนี้ นับเป็นการเปิดศักราชใหม่แห่งมิตรภาพระหว่างกัน เป็นบทพิสูจน์ความร่วมมือที่จะนำไปสู่อนาคตอันรุ่งเรืองต่อไป ความเป็นมิตรที่ใกล้ชิดและความเป็นหุ้นส่วนที่เชื่อมั่นของเราจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้าและประโยชน์สุขร่วมกันสืบไป พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว